เอาเนาะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเบาเล่กามาเบิ่งเนาะมาให้ทุกคนเบิ่งวิธีการตำสินเนาะหรือว่าต้านต้านหยังเนาะ
ตันตรวัด
<laughs> ต้านแต่ละวัดเนาะเป็นภาษาชนเผ่ากะตูเนาะมื้อนี้น้องก็มาโซซีมือเนาะน้องหอมตำทอทอผ้าสินเนาะเป็นภาษาไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งเนาะสาวหอมงามอีหลีพี่น้องมักบ่เบาเล่ <laughs> กับสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบพ้อกับเบาเล่เนาะมื้อนี้เบาเล่ก็ได้มาลิ้นน้ำหนองหอมเนาะอยู่ทางบ้านกันดอนพี่น้องมื้อนี้น้องสิพาอ้ายเฮ็ดหยัง
ตำสิน
ตำสิน
โดย
อ๋อเป็นภาษาบ้านน้องเขาเอิ้นว่าตำสินได้เด้
ตันตรวัด
ตานตะวัดนี่ตำสินเนาะ
โดย
อ๋อนี่เนาะพี่น้องน้องกาสิมาตำสินให้ทุกคนเบิ่งเนาะอยู่ทางบ้านกันดอนนี่ผู้สาวนี่งามเก่งแน่เนาะตำสินตำได้บ่
ได้
เคยตำแต่น้อยบ่น้อง
โดยมันเด้อ
อ๋อนี่เนาะฮะท่านผู้ชมสิพามาเบิ่งเนาะสาวหอมงามอีหลีพี่น้องมักบ่เบาเลย <laughs>
<laughs>
โอ้
มักถ้าใจดี
มักเนาะอืมค่าดองบ่แพงติประมาณห้าสิบล้านบ่
โดยมันเด้อ
อันนี้น้องอันนี้อ้ายจะขอถามแหน่อันนั้นเป็นเสื่องนะอีสัง
เสือก
แม่น
เสือกเสือกมัดนี่
อ๋อ
หักกะถ้าหะ
เฮามัดใส่แอวเพื่อหยังเนี่ยน่ะ
มัดสิแอวเพื่ออันนั้นเฮาให้ให้มันเข่งถ้าบ่เข่งกะถ้าบ่มีเสือกมัดกะตำบ่ได้
อ๋อแนวนั้นเนาะ
โดย
อ๋อ
มัดให้มันเข่งตำจึงสบาย
อืมคันผู้บ่าวกอดเด้ได้บ่
<laughs>
<laughs> หยอกเด้อบ่หยอกบ่หัวนี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งเนาะวิธีการตำสินของสาวชนเผ่ากะตูเนาะอยู่ทางบ้านกันดอนพี่น้องสมมุติว่าน้องได้ผัวเป็นผู้บ่าวพังไทยนี่น้องก็สิเอาไปตำบ่อยู่อยู่พังไทยสินหรือว่าสิซื้อเอาเลยแถวประเทศเขา
บ่ถ้ามีเงินก็บ่ตำเพราะว่ามันเมื่อยเจ็บแอว
เจ็บแอวเนาะ
โดย
อ่าบ่เป็นหยังดอกให้ผัวนวดให้ยามมื้อแลง
<laughs>
<coughs> น้องเว้าอีหลีงามเด้ขาวอีหลี
ขอบใจ
<laughs> โอ้วิธีตำนี่เราต้องตำแบบนี้เนาะ
โดย
นี่พี่น้องโอ้สินนี่น้องตำมาจักมื้อล่ะพื้นนี่
พื้นนี้สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
โดย
เอ่อตำขายบ่ตัวนี้หรือว่าตำตำนุ่งเอง
ตำนุ่งเอง
นุ่งเองเนาะ
โดย
โอ้นี่ครับพี่น้องที่การตำสิน ใช้เวลานี่โดนเติบได้เนาะจังแล้วเนาะพื้นหนึ่ง
โดยโดนเติบถ้าไปเวียกก็บ่ได้ตำปะบัดยามว่างๆก็ตำ
โอ้ตำเวลาว่างซื่อๆบ่นี่
โดย
โอ้นี่พี่น้องถ้าเราตั้งใจตำนี่ประมาณตั้งใจตำนี่ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าตั้งใจตำคนตำไวก็อาทิตย์หนึ่งเขาก็แล้ว
โอ้อาทิตย์หนึงก็แล้วเนาะ
โดยมันแหละ
อืมนี่พี่น้องที่การตำสินเนาะโอ้เราต้องสอนแนวนั้นเนาะ
โดย
โอ้ลายงามเนาะ
สอดสอดแล้วก็ทั่ง
โอ้
ถ้าบ่ทั่งมันก็บ่แน่น
โอ้ลายอีสังอันนี้เนาะ
อันนี้บ่
แม่น
ถ้าภาษาบ้านนั่นก็อิหยังเขาเอิ้นว่า
บ่แม่นที่ลายกระสันคือเก่า
บ่แม่นอันนี้ลายไหม
ลายไหม
<laughs> โดยลายอันนี้ยาก
ยากเนาะ
อย่างเราก็ตำช้าเพราะว่าเราสิเก็บลายต่อแบบเก็บต่อเนื่องหั้นนะ
อ๋อมันก็เคยบ่แบบว่าผิดพลาดเฮาตำนี่เคยมีบ่
เคยถ้าผิดพลาด
ผิดพลาดนี่อ้ายขอถามนี่เฮาแก้ได้บ่
แบบว่า แก้ได้แบบว่าเราก็เอากลับคืนคือเก่าแบบว่าม้างม้างตัวอันนั้นเราเฮ็ดเด้แต่ว่ามัน
เอ่อ
ถ้าขี้คร้านม้างมันยากก็เอาเลย
อ๋อแบบว่าคนต่างประเทศคนอีสานก็เคยมาเล่นแถวนี้เขาก็เคยซื้อบ่สินอันนี้
เขาก็เคยซื้อคนต่างประเทศนิยมซื้อซื้อมาใช้ซิ้นแบบนี้
เออมันมันแปลกเนาะ
โดย
เอ้า
ขอบใจ
โอ้น้องก็กำลังตำศีลพี่น้องทอผ้าเนาะเป็นภาษาไทยสิว่าทอผ้าพี่น้องภาษาลาวก็สิว่าตำศีลเนาะภาษาบ้านน้องก็สิว่า
ตาตะวัด
ตาน ตานตะระวัดเนาะ
โดย
ภาษามันก็สิบ่คล้ายบ่คือกันเนาะพี่น้องแต่ละภาษาแต่ละท้องถิ่นมันก็สิต่างเนาะทางบ้านนี่เขาเจ้าบ่ได้ตำข้าวบ่
ทางบ้านนี่ตำ
ตำเนาะ
โดย
โอ้น้องก็เคยบ่ไปว่าตำข้าวอีจัง
เคย
เคยเนาะ
โดย
อืมตำนี่ก็เมื่อยเด้เนาะเพื่อสิได้กินเนาะครกหนึ่งนี่เนาะ
แม่น
<laughs> โอ้กำลังตำสินสินก็งามสินนุ่งเองบ่ตัวนี้
นุ่งเอง
ไปวัดนุ่งไปวัดงามเลยเนาะ
<laughs>
น้องก็เคยบ่แบบว่าอีสัง <coughs> ตำเป็นเสือเสือชนเผ่าเคยบ่
เสื้อชนเผ่าก็ตำซิ่นแบบนี้บัดแล้วนั้นแล้วมันแล้วก็ตัดเป็นเสื้อแล้วก็เบื้องหนึ่งก็ปะ
อ๋อ
ปะอันนั้นหยิบซิ่นเบื้องหนึ่งก็ ตัดอันนั้นตัดเสื้อมันก็เป็นชุด
โอ้งามเนาะนี่โอ้เราต้องสอดแบบนี้เนาะ
โดย
อ้ายขอถามเครื่องโฮงสิเฮาเฮ็ดเองบ่หรือว่าเฮาซื้อเอา
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเนาะ
โดยเฮ็ดเองเบิด
เฮียนตำแต่อายุจักปีแหละแม่งตำสินนี่
สิบปลายปี
โอ้แต่อายุประมาณสิบเอ็ด สิบสองบ่
แม่น
อืม
แต่ว่าตอนตอนนั้นเฮ็ดเฮ็ดเอาน้อยๆเพราะว่าเรายังน้อยแบบว่ามันใหญ่แบบนี้
อ๋อ
มันบ่ได้ปานใดเขาอีกอย่างก็แบบว่าพ่อแม่บ่บ่ให้ตำ
อ๋อผู้ชายอันนั้นผู้ชายเคยบ่ตำสิน
ผู้ชาย
เคยมีบ่
บางคนเขาก็ตำผู้ชายแต่แบบว่าคนเขาเจ้าเขาดุเด้
ส่วนหลายส่วนหลายเบาเล่เห็นนี่แบบมีมีแต่ผู้หญิงประเภทตำสินตำอีสานผู้ชายคือบ่มีมีคือกันเนาะ
ผู้ชายเขาบ่ตำมีแต่ผู้หญิงตำ
เป็นหยังแบบมันบ่คือบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแบบเขาขี้คร้านหรือว่าแบบแบบว่าผู้ชายตำบ่งามบ่
แบบว่าบ่เคยเห็นผู้ชายตำ
เออมี
มีแต่มีแต่ผู้หญิงตำแต่ว่า
แต่ผู้หญิงผู้สาวเนาะ
เครื่องเครื่องมือเครื่องมือแบบนี้หั้นผู้ชายหาให้
อ๋อ
ถ้าถ้ามีผู้ชายก็ให้ผู้ชายหาให้แบบว่าเขาตัด
เครื่องประเภทไม้ประเภทหยังผู้ชายหาเนาะเรื่อง
อืมประเภทอันนั้นเครื่องมืออันนี้ผู้ชายผู้ชายหาให้เฮ็ดให้แต่ว่าตำแต่ผู้หญิง
อ๋อ
ตำฝนฝ้ายหยังมีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงหมดเนาะ
โดยมันแหละ
อืมโอ้นี่คักเนาะพายซื้อเอาบ่
ฝ้ายซื้อเอาโอ้
อันนี้กินซื้อเอาเนาะ
แม่น
อืมโอ้คักอีหลีพี่น้องงามสุดยอดเลยเนาะวิถีชีวิตชนเผ่ากับตูพี่น้องก็จะตำสินทอผ้าเนาะแต่วิถีชีวิตชนบทพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะน้องก็เก่งและตำสินได้ส่วนหลายคนสมัยนี้สมัยใหม่นี่เขาตำบ่อยากได้บ่
แม่นบาง
โอ้
บางคนเขาก็เขาเจ้าบ่เรียนน่ะเด้แล้วว่าเขาเจ้าอันนั้นไปหาเฮ็ดเวียกอยู่นอกเขาเขาเจ้าก็
โอ้
บ่ได้อยู่บ้านเขาเจ้าก็บ่ได้ตำ
คิดว่าน้องคิดว่าต่อไปนี่เขาสิยังตำบ่แบบนี้หรือว่าเขาสิลบล้างประเภทการตำสินนะ
ยัง
ยังตำตลอดเนาะ
โดย
แต่ปู่ย่าตายายเดี๋ยวนี้เนาะตำนี่เนาะ
โดย
โอ้แม่นแหละเฉพาะว่าเบาเลยเห็นส่วนหลายคนเฒ่ากระตูสิมักตำสินแบบนี้พี่น้องแล้วก็สูบกองมาแต่ว่าน้องนี่บ่ได้สูบพี่น้อง บ่แม่นว่า
โดย
บ่แม่นว่าบ่ได้สูบตอนถ่ายคลิปพี่น้องตั้งน้องบ่ได้สูบอีหลีเนาะ
โดย
แม่นบ่ได้สูบ คักๆพี่น้องมาเบิ่งเนาะตำสินมื้อนี้เนาะ
โดย
อันนี้เฮาเรียนสีมันนี่บ่ยากบ่คือว่ามันเป็นสีสลับซับซ้อนยากเติบบ่
อันนี้บ่
มื้อหนึงแล้วบ่เฮาเรียนแม่น
แล้วแต่ว่ามือหนึ่งคนหนึ่งบ่แล้ว
เออเฮ็ดจักคนประมาณ
สองสามคน
สองสามคนเนาะ
แม่น
อืม นี่งามพี่น้อง ตำแล้วนี่น้องนุ่งเองเนาะนุ่งเองบ่
นุ่งเองหรือว่าให้พี่น้องก็ได้
อ๋อถ้าน้องนุ่งเองนี่ น้องนี่เป็นศิลป์แล้วแล้วอาจจะมาถ่ายคลิปใหม่เด้อ
โดย
สิมาเบิ่งผู้สาวนุ่งคือสิงามเนาะ
โดย
<laughs> น้องเฮียนจากแม่บ่ตำสินหรือว่านำพ่อบ่หรือว่านำนำไผ
เฮียน เฮียนนำแม่
แม่สอนเนาะ
โดยมันแหละ
อืม
เห็นเขาเจ้าอันนั้นตำแต่
เขาสอนเฮาบ่เขาอยากให้เฮาตำบ่หรือว่าหรือว่าเฮาอยากตำเองตัวนี้
เฮาอยากตำเองเฮาก็ถามแล้วบางคนก็ก็สอนให้
เออ ผู้สาวอยู่ในบ้านนี่ส่วนหลายตำสินเป็นหมดบ่หรือว่าบ่หรือว่าบางคน
ส่วนหลายเขาก็ตำเป็น
ตำเป็นเนาะ
โดย
อืม
เกือบคู่หลังเฮือน
เกี่ยวกับคนละเฮือนเนาะ
โดยมันแหละ
น้องลองตำให้เบิ่งว่าเนี่ยจะได้วิธีอ๋อเฮาต้องตูดไปตูดมาแนวนี้เนาะ
แม่น
คันเฮาบ่ตูดนี่มันเป็นอีสัง มันบ่
มันบ่เป็นหู
อ๋อบ่เป็นบ่เป็นฮู้
มันบ่เป็นหูแล้วก็เฮาก็ตำบ่ได้
อืม นี่แม่กินแม่ จ้ะ อืมโอ้เนาะเฮาต้องเฮาต้องยัดแบบนั้นเนาะ
โดย
โอ้อันนี้อันนี้อ้าย อันนี้บ่แม่นน้องลองเกินเรื่องนี้เนาะสมมุติว่าสมมุติว่าคันมันข้ามแบบนี้มันตำบ่ได้บ่
ถ้ามันมันคาแบบนี้
แม่มันขี้ร้ายบ่
เฮาก็เอาเขาสมมุติว่าถ้า ถ้าหานั้นเฮาเอาเขามันมันบ่ถูกบ่ถูกทรายเฮาก็ถอดออก
อ๋อ
ถ้าเฮาเฮาตูดเลยมันก็ขาด
อ๋อแบบนั้นเนาะ
โดย
อืมนี่พี่น้องโอ้ครับวิถีชีวิตการตำ น้องหอมเพิ่นกำลังทอผ้าสิ้นเนาะพี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งโอ้เนาะเฮาตำเฮาต้องทั่งแน่นั่นเนาะ
แม่น
เฮาทั่งให้มันแน่นบ่
แม่น
ตำนี่คือสิเจ็บแอวเนาะตำเบิ่งเบาเล่เบิ่งคือแบบว่าสิเจ็บ
เจ็บ เพราะว่าเฮาหัดดน
เออ อันนั้นท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเบาเล่กามาเบิ่งเนาะมาให้ทุกคนเบิ่งวิธีการตำสินเนาะหรือว่าต้านต้านหยังเนาะ
ตันตรวัด
<laughs> ต้านตะระวัดเนาะเป็นภาษาชนเผ่ากะโตเนาะมื้อนี้น้องก็มาโซซีมือเนาะน้องหอมตำทอทอผ้าสินเนาะเป็นภาษาไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็มีหยังหลายเนาะคลิปนี้เบาเล่ก็สิได้จบก็อย่าลืมฝากกดติดตามทั้งสองเบาเล่เนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปถ้าอยากให้เบาเล่คลิปเฮ็ดคลิปหยังกับน้องก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
บ๊ายบายไปพบกันโอกาสหน้าเนาะท่านผู้ชม